รามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ผู้แต่งคือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช แต่งเป็นกลอนบทละคร ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับกลอนสุภาพหรือว่ากลอนแปดนั่นเองค่ะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นเล่าผ่านตัวละครที่ชื่อว่ายักษ์นนทก ยักษ์นนทกนั้นมีหน้าที่ล้างเท้าให้กับเหล่าเทวดาที่มาเข้าเฝ้าพระอิศวรอยู่ที่เชิงเขาไกรลาส ทุกวันจะมีเหล่าเทวดานางฟ้ามาเข้าเฝ้าพระอิศวรอยู่เสมอ เมื่อมาถึงก็จะแกล้งจับศีรษะนนทกบ้าง ตบหัวนนทกบ้าง ถอนผมบ้าง จนหัวนนทกนั้นโล้นเกลี้ยงไปทั้งหัว นนทกนั้นรู้สึกเสียใจและแค้นใจเป็นอย่างมากที่ถูกเหล่านางฟ้าเทวดากลั่นแกล้งอยู่เสมอ ก้มมองเงาในน้ำเห็นศีรษะที่โล้นเกลี้ยงของตัวเองก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง นนทกจึงไปทูลขอพรจากพระอิศวรเพื่อให้พระอิศวรนั้นประทานนิ้วเพชรให้แก่ตนเอง เมื่อชี้ผู้ใดผู้นั้นก็จะล้มตาย โดยนนทกได้อ้างว่าตนเองนั้นจะได้คอยดูแลรับใช้พระอิศวรตลอดไป พระอิศวรจึงประทานนิ้วเพชรเพื่อเป็นรางวัลแก่นนทกที่ทำหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบมาอย่างช้านาน นนทกเมื่อได้นิ้วเพชรแล้วก็รีบกลับมาทำหน้าที่เหมือนดังเช่นเดิม แต่ภายในใจนั้นก็มีความกระหยิ่มยิ้มย่องอยู่ว่าหากเทวดามาแกล้งตนเองอีกก็จะไม่ยอมอีกต่อไป เทวดาไม่รู้ว่านนทกนั้นได้รับพรวิเศษแล้ว จึงเข้ามาแกล้งนนทกเหมือนอีกเช่นเคย แต่คราวนี้นนทกไม่ปล่อยให้ตนเองนั้นโดนแกล้งอีก นนทกใช้นิ้วเพชรชี้ใส่เทวดานางฟ้าไปทั่ว หลายองค์ที่โดนนิ้วเพชรก็ไปจุติทันที พระอินทร์ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจึงนำความไปทูลให้พระอิศวรทรงทราบ พระอิศวรจึงมีบัญชาให้พระนารายณ์ไปปราบนนทกเพื่อยุติเรื่องราวทั้งหมด พระนารายณ์รับบัญชาจากพระอิศวรจึงคิดแผนการที่จะแปลงกายเป็นนางอัปสรผู้งดงาม และมาหลอกล่อให้นนทกนั้นไหลหลง นนทกเมื่อเห็นนางเทพอัปสรผู้งดงามก็เกิดความหลงใหลและได้เข้าไปเกี้ยวพาราสี พระนารายณ์แปลงจึงหลอกล่อให้นนทกร่ายรำตามในท่าต่างๆ พอมาถึงท่านาคาม้วนหาง นิ้วเพชรก็ชี้ไปที่ขาของนนทกเอง ทำให้นนทกนั้นล้มลงทันที ทันใดนั้นเองนางเทพอัปสรก็กลายเป็นพระนารายณ์ที่มีสี่กร แต่ละกรก็ถือเทพอาวุธคือ ตรี คทา จักร สัง เข้าเหยียบร่างนนทกไว้ แล้วเงื้อพระแสงตรีศูลจะตัดศีรษะนนทก นนทกจึงตัดพ้อพระนารายณ์ว่า เพราะเหตุใดจึงไม่มาสู้กันซึ่งซึ่งหน้า แปลงกายมาเป็นหญิง เพราะว่ากลัวนิ้วเพชรของตนหรืออย่างไร พระนารายณ์เลยตอบนนทกว่า เป็นเพราะกรรมของเจ้าเองจึงมีผลให้เป็นเช่นนี้ นนทกจึงตอบพระนารายณ์ว่า ที่ตนแพ้นั้นเป็นเพราะว่าตนมีแค่สองมือ หรือจะสู้สี่กรอย่างพระนารายณ์ได้ พระนารายณ์ได้ยินดังนั้นจึงสาปให้นนทกเกิดเป็นยักษ์ที่มีสิบหน้ายี่สิบมือ ส่วนตนนั้นจะลงไปเกิดเป็นมนุษย์ที่มีสองมือ แล้วมาสู้กันอีกครั้ง จากนั้นก็ตัดเศียรนนทกกระเด็นไป นนทกนั้นจึงมาเกิดเป็นยักษ์ทศกัณฐ์ ส่วนพระนารายณ์ก็จุติมาเป็นพระราม และมาสู้ศึกกันอีกครั้งหนึ่ง